안녕ค่ะเพื่อนชาวทุกคนนะคะ ก็วันนี้มาส่องพัสดุค่ะนะคะ ก็จะเป็น ร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่ เราดิวญี่ปุ่นด้วยนะคะ คือรอบที่แล้วนะคะ ร้านส่งมาเราไม่ได้ใส่เฟรมการ์ดแบบนี้ แล้วก็ดำมาแบบอ่อนมาก เราก็เลยบอกร้านว่าแบบรอบหน้าขอแบบแพ็คให้ของมัน safe กว่านี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้ในที่สุดน้องก็มาถึงแม่สักทีนะคะ รอนานมาก โปสการ์ดจากอัลบั้มดราม่านะคะ เป็นอัลบั้มญี่ปุ่นเนาะ คืออันเนี้ยเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะคะ ก็คือเราอะไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันคืออะไรนะคะจำไม่ได้ อันเนี้ยนึกยังไงก็นึกไม่ออกจริง คือจำไม่ได้จริงว่าอันเนี้ยมันคืออะไร จะเป็น premium photo นะคะ จากอัลบั้มอะไรวะ อัลบั้มอะไรนะ Map of the Soul One เนาะใช่ไหมอะอัลบั้มอะไรใช่ใช่ Map of the Soul One นะคะ ของน้องจิมิน แล้วคือแบบว่ารอค่อนข้างนานนะคะ คือแบบคนอื่นเขาได้จะแบบขายจนแบบ จนมันจะมีคอนใหม่ออกมาอีกแล้วมั้งเนี่ย คือแบบโอ๊ยรอนานมากนะคะ สวยงาม 안녕ค่ะเพื่อนชาวดูทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะมาอีกหนึ่งพัสดุก็จากแอคนี้นะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นอัลบั้ม น้องๆ TXT นะคะ ที่เราสั่งมานะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นบั้มเต็มแล้วเขาเอามาลงปล่อยในแท็ก นี่นะคะก็จะเป็นอัลบั้มล่าสุดนะคะของน้องๆ TXT ก็คือ Blue Hour นะคะ เราซื้อมาเป็น ver R เพราะว่า photocard ver นี้น่ารักมากนะคะ ก็อันนี้ได้การ์ดใครเราไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่าการ์ด main ไปหาดิวแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน ได้ใครก็ไม่ซีเรียสนะคะ ได้หมดเพราะว่า photocard น่ารักมาก ver นี้ photocard น่ารักทุกคน เรามาลุ้นกันก่อนเราค่อยไปดู photobook กันเนาะ ก็มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อ่ะโอเค ก็จะเป็นปกใสอย่างนี้ โอเคนะคะ นี่เป็นตัว photobook จะได้ <gasps> ทุกคน ในน้องยอนจูนหุยน้องยอนจูนรักแม่ อุ้ยตายแล้ว ตายแล้ว อ่ะต่อไป เป็นสติกเกอร์นะคะ มาลุ้นการ์ดกันดีกว่าทุกคน มาดูกันว่าการ์ดอยู่หน้าไหน เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะทุกคน เอาเนี้ยมาก่อน หนึ่ง สอง สาม น้องเทนหุยน่ารักมาก เรามาดูชัดๆกันดีกว่านะคะทุกคน มาดู behind book โอเคนะคะ มาดู photobook กันเนาะ โอเคค่ะ หมดแล้วก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย